อยู่กับก๋ง ตอนที่ ยี่สิบสี่ กำแพงความรัก ข่าวที่ว่าเฮียเพ้งจะแต่งงานกับสาวไทยคนหนึ่ง ได้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วจนรู้กันทั่วตลาดห้องแถว เพราะป้าเง็กจูแม่ของแกเจอหน้าเพื่อนบ้าน หรือใครที่รู้จักมักจี่เข้า เป็นต้องร่ำไห้คร่ำครวญสาธยายเรื่องราวให้เขาฟังอย่างหมดเปลือก ตามประสาคนปากไม่มีน้ำหนักถ่วง และบวกกับความชิงชังรังเกียจ ว่าที่ลูกสะใภ้ซึ่งเป็นคนไทยด้วย ระยะที่ตกเป็นขี้ปากคนนี้เฮียเพ้งเงียบขรึมไปมาก ไม่หยอกเย้าเล่นหัวกับฉันเหมือนเคย แกคงกลัดกลุ้มเรื่องนี้ไม่น้อย เพราะแม่แกขัดขวางอย่างขันแข็ง แล้วยังเที่ยวโพลธนาว่า แกหลงผู้หญิงเสียจนเห็นผิดเป็นชอบ แม้แต่พ่อแม่ก็เหนี่ยวรั้งไม่อยู่ ฉันเคยเห็นและรู้จักคู่รักของเฮียเพ้งแล้ว เวลาฉันซ้อนท้ายรถจักรยานแกไปเที่ยวโรงงานวุ้นเส้น และเฮียเพ้งก็ไม่ได้ปิดบังฉัน ยังพูดเลยว่า อีกหน่อยฉันจะต้องเรียกสาวรักของแกว่า ซอ ซึ่งแปลว่า พี่สะใภ้ ถ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงฉันก็ต้องเรียกว่า ซอนวล พี่นวลเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงประจำโรงงานวุ้นเส้น หาบข้าวแกงและขนมจีนน้ำยาน้ำพริก มาตั้งหาบขายอยู่ใต้ร่มชำฉาที่แผ่กิ่งก้านไพศาลข้างๆโรงงาน ตั้งแต่ตอนเช้าไปจนกระทั่งบ่ายคล้อย เฮียเพ้งพาฉันเข้าไปกินทุกครั้งที่พามาเที่ยวโรงงาน ฉันชอบขนมจีนน้ำพริกเป็นที่สุด เพราะไม่เผ็ด ออกรสหวานงาน หอมกลิ่นถั่ว กินสองจานเสมอ แต่เฮียเพ้งชอบกินข้าวราดแกง พี่นวลจะตักให้จานพิเศษ ราดแกงแยะและเพิ่มชิ้นเนื้อชิ้นปลาให้อีก จนบางคนล้อเอาบ่อยๆว่า กินไม่เสียเงินแล้วยังกินมากอีก พี่นวลหน้านวลสมชื่อ ไว้ผมยาวประบ่า เวลาลมพัดมาแรงๆ ปลายผมของเกล้นลมไหวพลิ้วไปมา ผมบางปอยสะบัดมาเคลีอยู่ข้างแก้ม ที่ถูกกระไอแดดบ่มผิวจนระเรื่อเปล่งปลั่งเหมือนผิวมะปรางสุก ริมฝีปากของพี่นวลก็สวยกว่าของสาวอื่น ดูนุ่มเหมือนกลีบดอกไม้กำมะหยี่ อวบอิ่มด้วยเลือดฝาดอันสมบูรณ์ของวัยสาว เวลายิ้มฉันรู้สึกว่า ยิ้มของพี่นวลทำให้ความอบอ้าวยามเที่ยงที่แดดจ้าหายไปทันที แม้วันที่ฟ้าครึ้มด้วยเมฆฝน รอยยิ้มของพี่นวลก็ทำให้บรรยากาศรายรอบสว่างเรื่องขึ้นได้อย่างน่าประหลาด เวลาพี่นวลยิ้ม ริมฝีปากจะแย้มให้เห็นฟันซี่เล็กๆ ขาวสะอาดเรียงกันได้ระเบียบ ฉันนึกไปถึงสร้อยไข่มุกที่เคยเห็นคุณนายนายอำเภอสวมใส่ พี่นวลชอบนุ่งผ้าถุงสีเข้มๆ อย่างที่เรียกกันว่า ผ้าพื้น ซึ่งฉันเห็นว่า เหมาะเจาะเหลือเกินกับรูปร่างสัตว์ทัดโปร่งโปร่งของแก ไม่เคยเห็นแกนุ่งผ้าถุงที่เป็นดอกเป็นลายเลย เสื้อก็เหมือนกัน จะเป็นสีอ่อนๆ ตัดเย็บแบบเรียบเรียบทุกตัว เป็นเสื้อทรงกระบอกแขนยาวจดข้อมือ ผ่าอกติดกระดุมมิดชิดขึ้นไปจนถึงต้นคอ ลำคอกลมเหมือนกลึง วันไหนแกสวมเสื้อแบบคอกลมไม่มีปก จะเห็นสร้อยทองคำเส้นเล็กๆเท่าหนวดกุ้ง ห้อยพระสมเด็จนางพญาเหลี่ยมทอง ที่ฉันชอบมองเป็นที่สุด คือมือเรียวเล็กของพี่นวล มือเล็กๆแต่ดูคล่องแคล่วเหลือเกินเมื่อหยิบจานหยิบซ้อน หรือเมื่อจับทัพพีคนแกงตักแกง นิ้วมือยาวเรียว เล็บสะอาดเจียนปลายได้ระเบียบ หลังมือที่อูมน้อยๆด้วยเนื้อสาว มีเส้นเอ็นเส้นเลือดปรากฏขึ้นเห็นรางๆ บอกให้เห็นได้ว่าเจ้าของมืองามทำงานเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มิใช่มือกรีดกรายของสาวสำอาง ที่คล่องอยู่เพียงการประทินโฉม พี่นวลเป็นแม่ค้าแม่ขายก็จริง แต่พี่นวลไม่ช่างพูดเลย ใครถามแกก็ตอบสั้นๆ บางครั้งก็ยิ้มแทนคำตอบ ซึ่งทำให้ฉันแอบนิยมอยู่ในใจ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันมีชีวิตอยู่อย่างเงียบเหงากับก๋งเพียงสองคนเท่านั้น ฉันจึงรู้สึกชอบท่วงทำนองพูดอันหวานหูของคุณนายทองห่อ และความสงบเสงี่ยมประหยัดถ้อยของพี่นวล แม้แต่แกนั่งนิ่งๆ ฉันก็มองได้นานๆไม่รู้เบื่อ อีกอิริยาบถหนึ่งของพี่นวล ที่ฉันบอกตามตรงได้เลยว่าหลงไหลจำได้ติดตา และประทับแน่นอยู่ในความทรงจำ นึกถึงทีไรก็ยังเป็นภาพอันกระจ่างชัด นั่นคือท่าหาบคอนของพี่นวล พี่นวลจะลุกขึ้นยืนอย่างแช่มช้อย เอื้อมมือเรียวเล็กทั้งสองปัดผ้านุ่งให้เศษผงเศษหญ้าหลุดร่วง แล้วดึงชายเสื้อให้เรียบตึงเข้ารูป เสื้อของพี่นวลทุกตัวจะเว้าเข้ารูปตรงเอว อวดความคอดกิ่วของเอวที่เป็นปฏิภาค กับความสล่างพองามของตะโพก ทรวงอกหนันนูนกระทัดรัดสันฐานเหมือนฝักบัวคว่ำเคียงกันสองฝัก ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกว่านั้น ช่วงแขนช่วงขาก็ระเหิดระหงพราวเพรียว จัดแจงเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว พี่นวลจะเอาไม้คานสอดเข้าที่หูหาบทั้งสอง ยกขึ้นพร้อมกับเอี้ยวตัว ยอบเข่าเอาไหล่รับไว้ ขยับหาบชั่งน้ำหนักเหมาะเหม็งดีแล้ว จึงก้าวเท้าออกเดินว่องไวแต่เนินบนุ่มอยู่ในที ฉันมองตามหลังอย่างไม่วางตา เป็นภาพที่งามเหลือเกิน ฉันยังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนหาบคอนได้สวยเหมือนพี่นวลเลยสักคนเดียว ในช่วงเช้าจนถึงเที่ยง มีคนมาอุดหนุนอาหารที่หาบพี่นวลไม่ขาดระยะ จนไม่ต้องหาบไปเร่ขายที่อื่นอีก ของกินเจ้าอื่นๆก็มีแวะเข้ามาขายในบริเวณโรงงานนี้เหมือนกัน แต่ไม่มีใครตั้งหาบประจำทุกวันเหมือนพี่นวล อาจจะเป็นด้วยคนงานนับสิบนับร้อยคนในโรงงานนี้เป็นคนไทยเกือบทั้งหมด จึงชอบอาหารไทยเช่นข้าวราดแกงและขนมจีนก็ได้ คนงานที่มีค่าแรงน้อยบางคน ห่อข้าวเปล่ามาจากบ้านแล้วซื้อแกงพี่นวลราดกิน บางคนก็ขอเพียงน้ำแกงที่เหลือขายราดข้าวกิน พี่นวลไม่เคยหวงถ้ามีเนื้อหลงเหลืออยู่ก้นหม้อแกงบ้าง พี่นวลจะแถมให้ด้วยอย่างอารี ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รสแกงของพี่นวลอร่อยเป็นเลิศ แต่พี่นวลมักบ่ายเบี่ยงไปว่า ความหิวหน้าที่ทำให้อร่อย คนงานหนุ่มๆและคนขับรถบรรทุกวุ้นเส้นประจำโรงงานหลายคน เคยแวะเวียนมาเกี้ยวพี่นวล แต่ความสุภาพอ่อนโยนกับคนทั่วไปเสมอหน้ากันของพี่นวล ทำให้พวกนั้นถอยทัพกลับไป แล้ววางตัวเป็นลูกค้าแม่ค้าตามปกติเช่นเดิม ไม่เคยมีใครทะลึ่งตึงตังละลาบละล้วงต่อพี่นวลเลย แต่ในที่สุด ก็รู้กันทั่วไปในบรรดาพวกทำงานโรงงานนี้ว่า หัวใจของพี่นวลมีเงาของเฮียเพ้งเข้าจับจองครอบครองเนื้อที่แล้ว ทุกคนยินดีกับเฮียเพ้งทั้งนั้น แม้แต่คนที่เคยมาเกี้ยวพี่นวล เฮียเพ้งจะแวะกินข้าวที่หาบพี่นวลต่อเมื่อปลอดลูกค้าแล้ว เช่น ตอนสายสาย หรือตอนคนงานเข้ากะทำงานหลังพักเที่ยงแล้ว ความที่แกเป็นช่างคุมเครื่องยนต์ จึงมีเวลาว่างมากกว่าคนอื่นที่ต้องทำงานแบกหาม แกจะนั่งกินข้าวอยู่ข้างๆหาบพี่นวล พลางคุยกันไปอย่างมีความสุขและไม่เร่งร้อน อิ่มแล้วก็ช่วยพี่นวลล้างจานเช็ดจาน หรือไม่ก็นั่งคุยเป็นเพื่อน จนกระทั่งพี่นวลได้เวลาเก็บหาบกลับบ้าน บ้านพี่นวลอยู่เลยโรงงานออกไปไกลพอสมควร เดินเหงื่อซึมหลังนั่นแหละจึงถึง เป็นบ้านฝากระดานหลังเล็กอยู่กันอย่างสบาย พ่อแกเป็นคนหาปลา น้องๆยังเรียนหนังสือหลายคน เรื่องต้มแกงนั้นพี่นวลกับแม่ช่วยกันทำช่วยกันปรุง ถึงเวลาพี่นวลก็หาบมาขายที่โรงงาน รสมือดีถึงขนาดเวลามีงานเลี้ยงพระเลี้ยงคน เจ้าภาพจะไปว่าจ้างให้แกงหม้อใหญ่ๆอยู่เสมอ นับว่าเป็นรายได้ที่ครองชีพได้อย่างสบายๆ พี่นวลเรียกเฮียเพ้งว่า พี่เพ้ง แต่เฮียเพ้งเรียกพี่นวลว่า นวล เฉยๆ ในความรู้สึกของฉันพี่นวลเป็นผู้หญิงที่น่ารัก สวยแบบสาวไทยท้องทุ่ง มีความขยันและเงียบหงิมเป็นอาภรณ์ ไม่เอาแต่แต่งตัวฉาบฉวย แล้วเตร็ดเตร่ตอแหลเหมือนสาวๆบางคนในตลาดที่ฉันเคยเห็น ฉะนั้นเมื่อได้ยินป้าเง็กจูแม่เฮียเพ้งพูดถึงพี่นวลอย่างชิงชังรังเกียจ ทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาจึงอดสังเวชไม่ได้ และให้อัดอั้นตันใจแทนเฮียเพ้งด้วย แต่ฉันยังเด็กเกินกว่าที่จะออกความเห็นในเรื่องของผู้ใหญ่ได้ จึงเฉยอยู่ ได้แต่นึกเอาใจช่วยเฮียเพ้งกับพี่นวลให้สมหวังในความรัก เดี๋ยวนี้เฮียเพ้งกลายเป็นคนที่ฉันเห็นใจที่สุด แกคงมีความขัดแย้งกับเตี่ยและแม่แกมากมาย จึงไม่กลับมานอนที่ห้องแถวในตลาดของเรา แต่นอนค้างเสียที่โรงงาน ซึ่งมีห้องว่างสำหรับช่างที่อยู่เวรกะกลางคืนอยู่แล้ว วันสองวันจึงขี่รถจักรยานแวะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียทีหนึ่ง แล้วก็รีบกลับโรงงาน ฉันเชื่อว่าไม่มีใครจะเปลี่ยนคติความเชื่อของป้าเง็กจูแม่เฮียเพ้งได้ เพราะว่าแกเติบโตและฝังชีวิตแต่น้อยคุ้มใหญ่ อยู่ในกรอบขนบธรรมเนียมประเพณีแบบจีนโบราณ และเป็นในแบบสังคมแคบๆ ด้อยการศึกษาด้วย ไม่เคยรู้และไม่เคยยอมรับความเปลี่ยนแปลง ของสภาพสังคมที่มีความแปลกใหม่เข้ามาเจือระคน คนจีนรุ่นเก่าถือเรื่องการแต่งงานของลูกชาย เป็นเรื่องสำคัญมากเหลือเกิน เพราะถือว่าลูกชาย โดยเฉพาะลูกชายคนโตจะต้องเป็นบุรุษหมายเลขหนึ่งของครอบครัว เมื่อสิ้นบุญเตี่ยแล้ว และจะต้องเป็นผู้สืบแซ่สืบตระกูลต่อไป เมื่อเป็นดังนี้จึงห่วงกังวลไปถึงผู้ที่จะเข้ามาเป็นสะใภ้ด้วยว่า จะเหมาะสมกับลูกชาย หรือสมกับครอบครัวของตัวหรือไม่เพียงไร ผู้ใหญ่ในสังคมจีนเก่าหวั่นเกรงในเรื่องนี้มาก จึงเป็นธุระจัดหาเมียให้ลูกชายเสียเองโดยใช้วิธี คลุมถุงชน ซึ่งยังเป็นวิธีที่ฝังแน่นอยู่ในความนิยมของชาวจีนรุ่นเก่า ที่ด้อยการศึกษามาจนถึงทุกวันนี้ การแต่งงานของลูกชาย ชาวจีนถือว่าเป็นการ รับเข้า คือรับผู้หญิงจากครอบครัวอื่นเข้ามาเป็นสะใภ้ของตน ส่วนการแต่งงานของลูกสาวถือเป็นการ ปล่อยออก คือปล่อยออกจากความปกครองของตนไปสู่ครอบครัวอื่น ธรรมเนียมจีนยึดถือกันมาเนิ่นนาน อย่างแก้ให้ตกได้ยากแล้วว่าลูกสะใภ้เป็น ทาส นอกจากจะต้องเป็นข้าช่วงใช้ ของผู้เป็นผิวตามภาระหน้าที่ของผู้เป็นเมียแล้ว ยังต้องรับใช้พ่อผัวแม่ผัวและพี่น้องของผัวอีกด้วย ตามหลักแล้ว เจ้าสาวจะต้องเข้าอยู่ในบ้านเรือนของเจ้าบ่าวเสมอไป จนกว่าจะมีลูกเต้า หรือมีกิจการของตัวเป็นปึกแผ่นแล้ว จึงจะแยกออกไปตั้งครอบครัวของตัวตามประสาผัวเมียได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ จึงมีให้เล่าลือมากมายในครอบครัวชาวจีนหัวเก่า เพราะทั้งสองฝ่ายเป็นคนต่างรุ่นต่างสมัยกัน จึงหนีไม่พ้นการกระทบกระทั่งกันบ้าง ถ้าลูกสะใภ้คนไหนหัวรั้นหัวแข็งไม่ลงรอยกับแม่ผัวแล้ว จะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ผิดไว้ก่อน จะถูกเกลียดชังในหมู่ญาติของตัวมาก ขณะที่ลูกสะใภ้เป็นชาวจีนด้วยกัน ร่วมเชื้อชาติและภาษาเดียวกัน ยังถูกแม่ผัวตั้งแง่และเกี่ยงงอนเอาปานนี้แล้ว ถ้าลูกชายไปคว้าเอาสาวไทยมาเป็นเมีย หัวอกของผู้เป็นแม่ก็แทบจะระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงเสี่ยง เพราะว่ามีอคติอย่างฝังลึกอยู่แล้วว่า จีนกับไทยก็เหมือนน้ำกับน้ำมัน ไม่มีวันที่จะประสมประสานเป็นเนื้อเดียวกันได้ แต่ที่สำคัญก็คือเกรงไปว่าลูกสะใภ้ไทยจะไม่ยอม ลง ให้กับตัว เมื่อยังมีโอกาสจึงต้องขัดขวางอย่างเต็มกำลัง อย่างที่เฮียเพ้งกำลังโดนเข้ากับตัวเองในทุกวันนี้ ส่วนการแต่งงานของลูกสาวชาวจีน จะไม่ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ดูพอสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ให้แต่งงานไป เพราะถือคติว่า มีลูกสาวก็เหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน รักษาดีก็ปลอดกลิ่น ถ้ารักษาไม่ดีก็มีแต่เรื่องอันเป็นมลทินให้ได้อาย การได้ปลดปล่อยลูกสาวออกนอกชายคา จึงเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งในชีวิตหัวหน้าครอบครัวชาวจีนรุ่นเก่า ถ้าลูกสาวใครถึงวัยที่สมควรแต่งงานได้แล้ว ผู้เป็นแม่จะตั้งตาคอยข่าวดีที่จะแว่วมาเข้าหูว่า ลูกสาวตัวเป็นที่สนใจของใครบ้างหรือเปล่า เด็กสาวชาวจีนในสังคมเก่าๆที่คับแคบ จะไม่ได้รับการส่งเสริมให้เรียนหนังสือ เพราะยังถือกันเหนียวแน่นว่า ผู้หญิงเกิดมาเพื่อจะเป็นข้าช่วงใช้ หรือเป็นทาสผัว เท่านั้น อันเป็นค่านิยมที่คนจีนโบราณสืบทอดไว้เป็นมรดกทางสังคม ยกย่องผู้ชายแต่เพียงฝ่ายเดียวว่าเป็นผู้นำ และเป็นผู้บงการชีวิตของผู้หญิง ดังนั้นเมื่อสาวจีนแรกรุ่นดรุณวัยขึ้น ก็จะถูกเก็บกันไว้ในบ้านช่องห้องหับ ให้ช่วยทำงานในครัวเรือน ฝึกการเป็นแม่บ้านแม่เรือนไปด้วยในตัว เมื่อถึงวัยประกอบอาชีพได้ ก็จะให้รับงานมาทำอยู่ในบ้านอีก ถ้าเป็นงานที่จะต้องออกไป รับจ้างทำนอกบ้านก็จะให้ไปกันเป็นกลุ่มในหมู่สาวสาวเพื่อนบ้านใกล้เคียงกัน เป็นการมอบหมายให้ระแวดระวังกันเองไปในที การจะปล่อยให้ บินเดี่ยว คลาดสายตาผู้เป็นแม่หรือเพื่อนบ้านไปได้นั้นไม่มีทาง เมื่อเป็นอย่างที่ว่ามานี้ ชีวิตประจำวันของสาวจีนระดับนี้ จึงถูกขังอยู่ในกรอบแคบๆโดยปริยาย ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางสัมผัสชีวิตภายนอกที่กว้างไกลออกไป ถ้าเป็นลูกสาวคนยากจน ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานบ้านและทำงานอาชีพไปอย่างเงียบๆ จนกว่าจะมีผู้ชายมาสู่ขอตกแต่งออกเรือนไป ถ้าเป็นลูกสาวของคนมั่งมีหัวเก่า ก็ไม่ต้องทำงานบ้านหรืองานอาชีพมากนัก มีเวลาที่จะฝึกฝนงานการฝีมือ และแต่งตัวสวย รอวันดีคืนดีระฆังวิวากังวานมาเข้าหู เหมือนนกแก้วแสนงามที่เกาะคอนอยู่ในกรงทอง รอคนศพสีสันมาเลือกซื้อหาไปประดับบ้านเรือนของเขา เรื่องที่จะได้เลือกหาชอบพอผู้จะมาเป็นตัวเองนั้นยากนัก ถ้าลูกสาวของใครวัยชักจะเกินสมควรแล้ว แต่ยังไม่มีใครมาสู่ขอไปเป็นคู่ครอง ผู้เป็นแม่จะเริ่มวิตกกังวล เกรงว่าลูกสาวของตัวจะขึ้นคาน ส่งไม่ออก เพราะธรรมเนียมจีนโบราณ นิยมให้แต่งงานออกเรือนไปตั้งแต่อายุยังเยาว์เพิ่งหนุ่มเพิ่งสาว เพื่อจะได้เห็นหลานไวๆ หรือที่อ้างกันว่า จะได้มีลูกทันใช้และยังมีเมียมีผัวได้ แต่ก็ถือกันไม่เคร่งครัดนัก เพียงแต่เป็นคำทักท้วงกันอย่างชินปากเท่านั้นเอง วิตกจริตของผู้เป็นแม่ที่ลูกสาวทำท่าจะขึ้นคาน เป็นสาวทึนทึกนี้มีมาก ถึงขนาดต้องกระซิบกระซาบบอกขายลูกสาวผ่านแม่สื่อแม่ชักเทียวละ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นแม่สื่อแม่สายของพวกคนจีนหัวเก่ามีอยู่สองประเภท คือแม่สื่ออาชีพกับแม่สื่อสมัครเล่น แม่สื่ออาชีพมักจะเป็นผู้หญิงอายุมากๆ เช่น สาวใหญ่หรือเลยสาวใหญ่แล้ว พวกนี้จะหูตาลอกแลก แต่งเนื้อแต่งตัวดีพูดคล่องแต่มีชั้นเชิง ผู้ที่มีอาชีพนี้จะเป็นที่รู้กันทั่วไป จะรับงานเป็น แมวมอง ให้ผู้ที่ต้องการลูกสะใภ้ด้วย ให้ผู้ที่ต้องการลูกเขยด้วย โดยเรียกร้องค่าป่วยการพอสมควรตามตกลงกัน แม่สื่ออาชีพนี้ จะเที่ยวเสาะหาไปด้วยความจัดเจน จนกระทั่งพบผู้ชายหรือผู้หญิงที่เห็นว่าน่าสนใจแล้ว นำไปบอกเล่าแก่ผู้ว่าจ้าง ส่วนแม่สื่อสมัครเล่นนั้น มักจะเป็นเพื่อนบ้านหรือญาติมิตร ของผู้เอ่ยขานวานใช้ให้ช่วยเป็น แมวมอง เสาะหาผู้หญิงให้ลูกชายของตัว หรือแนะให้ผู้ชายอื่นมาทาบทามลูกสาวของตัว แม่สื่อพ่อสื่อประเภทนี้ไม่ต้องการสินจ้างรางวัล แต่รับภาระด้วยความสนิทสนมกันเป็นส่วนตัวมากกว่า เมื่อแม่สื่อทั้งสองประเภทนี้ได้เบาะแสแล้ว ก็จะนำข่าวมาบอกกับผู้จ้างหรือผู้วานใช้ ถ้าคำบอกเล่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติที่น่าสนใจ ก็จะมีการประสานงานกันให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายพบปะเจรจากันก่อน ถ้าปรองดองกันได้ ก็จะมีการนัดหมายให้ฝ่ายชาย ดูตัว ฝ่ายหญิง การดูตัวนี้บางทีทำอย่างเงียบเชียบไม่ให้ฝ่ายหญิงรู้ตัว คงเกรงว่าจะมีการย้อมแมวหรือตระเตรียมตัว ตบตาให้น่าสนใจกว่าปกติได้ ส่วนมากจะขอดูรูปถ่ายจากผู้เป็นสื่อก่อน พอใจรูปถ่ายแล้วจะพากันไปแอบดูตัวผู้หญิง โดยมักจะไม่ให้ผู้หญิงรู้ตัว ถ้าในขั้นนี้เป็นที่พอใจกันแล้ว ผู้ใหญ่ฝ่ายชายจึงจะมาทาบทามกับผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง เป็นกิจลักษณะขึ้น มีการขอวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากของหญิงไปผูกดวง ดูว่าจะสมพงกับฝ่ายชายหรือไม่ ถ้าไม่เหมาะสมก็บอกเลิก ถ้าเหมาะสมเป็นที่พอใจ ก็จะตกลงเงื่อนไขการแต่งงานกันต่อไป คนจีนถือมากในเรื่องสมพงษ์กันหรือไม่นี้ จะให้หมอดูหรือซินแสดูอย่างละเอียดละออทุกด้าน เพราะถือกันว่าผู้ชายจะดีจะด้อย จะรุ่งเรืองหรือหายนะ เมียมีส่วนดลบันดาลอยู่มาก ถ้าตัวเอง ดวงชะตา ดีอยู่แล้ว ไปได้เมียที่ไม่ดี ดวงชะตาขัดแย้งกันเข้าก็จะดีไปไม่ได้ อาจจะเจ็บป่วยล้มตายก่อนการอันควร หรืออับโชคลาภทางการค้า ต้องตรวจตราเป็นสำคัญว่าเป็น คู่สร้างคู่สุข กันจริงๆแล้ว มั่นใจแน่นอนแล้วนั่นแหละ ผู้ใหญ่จึงจะยอมให้มีการแต่งงานกันได้ จะเห็นได้ว่า ทั้งสิ้นทั้งปวงนี้ ผู้ที่เป็นคู่บ่าวสาวเองแทบมิได้มีบทบาทเลย ในลัทธิคลุมถุงชนของชาวจีนหัวเก่านั้น แม่ของทั้งสองฝ่ายจะเป็นผู้กำหนดบทบาทให้กับลูกๆเอง ฉะนั้นเมื่อจู่ๆเฮียเพ้งมาบอกกล่าวกับป้าเง็กจู แม่ของแกว่าจะแต่งงานกับพี่นวล ซึ่งเป็นสาวไทยที่แม่แกยังไม่รู้จักหัวนอนปลายตีน จึงไม่ต่างกับสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงลงบนหัวใจที่คับแคบ และเคร่งขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าของแม่แกอย่างรุนแรง